วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เข้าติดตามประเมินผล การใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทไลออนอิเล็กทรอนิกส์จำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่จัดตั้งขึ้นของบริษัทไลออนอิเล็กทรอนิกส์และได้กู้เงินตามโครงการเงินกู้ เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานจำนวน ห้า ล้านบาท จากการเข้าติดตามประเมินผลการใช้เงินกู้พบว่า สหกรณ์ได้นำเงินที่ได้รับจากกองทุนไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ คือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นำไปปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง และเสริมสภาพคล่องสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของสมาชิกและครอบครัว คาดว่าจะมีสมาชิกได้รับผลประโยชน์จากเงินกู้ดังกล่าวจำนวน หกร้อยแปดสิบสี่ ราย
สหกรณ์ของเราใช้บริการกับทางกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานมาทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งล่าสุดที่เราเพิ่งกู้มาเนี่ยจะเป็นโครงการกู้เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์โควิด ผลตอบรับนะคะค่อนข้างโอเคนะคะสมาชิกเราทุกคนให้ความสนใจกับโครงการ เงินกู้ที่เราประกาศออกไปนะคะ แล้วก็โครงการนี้สามารถช่วยประคับประคองคุณภาพชีวิตของพนักงานของเรานะคะ ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยในช่วงสถานการณ์โควิดเพราะว่าของเราก็มีพนักงานที่เขามีการติดเชื้อก็อาจจะต้อง ไปรักษาตัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่พนักงาน เงินที่ได้เขาก็จะไปประประคับประคอง การใช้ชีวิตประจำวันค่าเทอมลูก ส่งเสียให้ที่บ้านหรือว่าผ่อนรถค่าผ่อนจ่ายอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ถือว่าช่วยพนักงานของเราได้ค่อนข้างดีค่ะ ขั้นตอนในการยื่นกู้นะคะ ก็ไม่ได้ซับซ้อน อะไรมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะกระชับ ส่วนใหญ่เอกสารก็จะเป็นเอกสารพื้นฐานทั่วไป เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้สร้างความ วุ่นวายอะไรให้กับผู้ผู้กู้นะคะ ค่อนข้างได้รับความสะดวก ค่อนข้างเยอะค่ะ ของเราก็ มีการส่งเอกสารผ่านทาง e-service อยู่ด้วยเหมือนกันค่ะ อยากจะขอเชิญชวนให้ สหกรณ์อื่นๆนะคะ เข้ามาร่วมใช้บริการนะคะ โครงการของเขาค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ทุกๆโครงการเนี่ยตอบสนองความต้องการของ สมาชิกได้ค่อนข้างดี แล้วก็วัตถุประสงค์ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็ผลการพิจารณาหรือว่าขั้นตอนในการ ดำเนินการค่อนข้างจะกระชับแล้วก็รวดเร็วนะคะ ค่อนข้างโอเคค่ะ อันนี้ขอเชิญชวนให้ สมาชิกเข้ามาใช้บริการกันนะคะ
ค่ะ สาเหตุที่มาเป็นสมาชิกนี้เพราะว่า เวลา มีเงินออมและมีเงินเก็บเวลาฉุกเฉินหรือจำเป็นสามารถไปไปกู้เงินในของสหกรณ์ได้ค่ะ แล้วที่มากู้อันนี้คือกู้เกี่ยวกับโควิด เพื่อจะนำเงินไปใช้ชำระชำระหนี้แล้วก็ใช้จ่ายในในชีวิตประจำวันในในช่วงที่เป็นโควิดขึ้นมาค่ะ
ค่ะที่ที่มาสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ไลออนนี่ก็คือ ก็มีเหตุผลในการแบบให้เรารู้จักออมทรัพย์อ่าแล้วก็ไว้ในการกู้คือเรียกอะไรกู้ฉุกเฉินเนี่ยค่ะในในยามจำเป็นเงี้ย มันก็ คือดอกเบี้ยต่ำกว่าที่เราจะไปกู้ในนอกระบบ และที่กู้โครงการโควิดนี้ก็คือ คือช่วงที่เราก็ติดโควิดด้วยครอบครัวสามีก็ก็มีผลกระทบกับเรื่องโควิดของบริษัทเขาก็คือเหมือนก็โดนพักงานไปอ่ะ ก็เนี่ยก็ได้ได้เงินจำนวนเนี้ยไปช่วยในการหมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆสมาชิกเอ่อคือพนักงานไลออนเราเนี่ยให้มาสมัคร สหกรณ์กันเยอะๆก็คือคือสหกรณ์ก็คือช่วยได้หลายอย่างก็เช่นอย่างที่บอกว่ามันสามารถกู้ฉุกเฉินในยามจำเป็นดีกว่าที่เราจะไปกู้นอกระบบ นอกระบบก็หลายทางแล้วเขาเขาจะมีสวัสดิการในการกู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเครื่องใช้ไฟฟ้า ทุนการศึกษา แล้วก็ แถมก็มีเงินปันผลกลับมาอือฮึ ค่ะประโยชน์ตรงนี้เยอะค่ะอยากให้มาสมัครกันเยอะๆ
หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน